แล้วมาดูกันว่า SmartTurn Classic กับ SmartTurn Ultra นั้นแตกต่างกันอย่างไรทั้ง สอง ตัวเนี่ยเป็นคาร์ซีทที่ผ่านมาตรฐานสูงสุดแล้วของโลกนะครับ คือมาตรฐาน อาร์ หนึ่ง สอง เก้า ไอ ในคลิปนี้เราจะมาดูว่า SmartTurn Ultra กับ SmartTurn Classic นั้นมีรายละเอียดอะไรที่แตกต่างกัน ในเบื้องต้นเนี่ยครับ SmartTurn Classic กับ SmartTurn Ultra เป็น SmartTurn รุ่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ออปชันภายในแตกต่างกัน ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเป็นคาร์ซีทที่ผ่านมาตรฐานสูงสุดแล้วของโลกนะครับคือมาตรฐาน อาร์ หนึ่ง สอง เก้า i-size ทั้ง สอง ตัวนี้มีสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ คือสีเทา สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้ สาม สี แล้วมาดูกันว่า SmartTurn Classic กับ SmartTurn Ultra นั้นแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนครับ สิ่งแรกเลยก็คือราคาแตกต่างกันแน่นอน เนื่องจาก SmartTurn Ultra เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ มาพร้อมระบบไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ ที่จะคอยเตือนเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตั้ง ISOFIX ต้องสมบูรณ์แบบ การติดตั้งเข็มขัดนิรภัยต้องอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ การติดตั้งขาค้ำนิรภัยต้องสมบูรณ์แบบ รวมทั้งการหมุนต้องอยู่ในระยะที่ถูกต้อง ไม่ด้านหน้าก็ด้านหลัง หากมีข้อใดผิดพลาดนะครับ จะมีสัญญาณไฟเตือนด้านล่างขึ้นมาเป็นสีแดง แสดงว่าตรงส่วนนั้นมีความผิดพลาด และสิ่งที่แตกต่างกันต่อมาก็คือระบบไฟฟ้าในเรื่องของการส่องสว่าง ในการนำเอาคาร์ซีทเข้าไปติดตั้งในจุด ISOFIX ตัว SmartTurn Ultra จะมีไฟ แอล อี ดี เล็กๆ ส่องให้เห็นถึงจุดติดตั้ง ISOFIX อย่างชัดเจน ส่วน SmartTurn ตัว Classic นั้นจะไม่มีทุกระบบที่กล่าวมาเลยนะครับ ตัวนี้ในเซ็ตเราจะมีสายชาร์จเป็น ยู เอส บี ให้นะครับ เราเสียบตรงนี้เข้าไปที่ตัวคาร์ซีทและเอาตรงนี้ไปเสียบกับ ยู เอส บี ในรถที่จ่ายไฟให้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจากการที่คำนวณดูแอมป์ของแบตแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้ว พอแบตเต็มเนี่ยใช้ได้ตามการใช้งานปกติประมาณ สองถึงสาม เดือนเลย ต่อมาเราจะเห็นตัวนี้มันจะมีไฟอยู่ทั้งหมด สี่ ดวง ดวงแรกจะเป็นที่บอกถึงสถานะการหมุน คาร์ซีทจะต้องอยู่ในลักษณะการหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกเท่านั้น เซ็นเซอร์ถึงจะเปิดเป็นไฟสีเขียวให้เห็นแบบนี้ได้ แต่ถ้านั่งหันตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นสีเขียวแน่นอน เพราะว่าไม่ใช่ท่านั่งที่ปลอดภัย ต่อมาดวงที่ สอง ตัวนี้ก็คือสัญญาณเตือนเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวเข็มขัดนิรภัยเนี่ยถ้าเกิดว่าติดตั้งถูกต้องนะครับ มันจะต้องขึ้นเป็นสีเขียว ถ้าเกิดว่าเข็มขัดหลุดหรือว่าไม่ได้ติดตั้งถูกต้อง ตัวนี้จะไม่ขึ้นเป็นสีเขียวสำหรับดวงที่ สาม นั้นนะครับ จะเป็นสัญญาณเตือนขาค้ำนิรภัยตัวนี้นะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าขาค้ำนิรภัยติดตั้งถูกต้องเนี่ยจะต้องถึงพื้นยันพื้นตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ หากขาค้ำนิรภัยตัวนี้ค้ำไม่ถึงพื้นตัวนี้จะขึ้นเป็นสีแดง สถานะตัวสุดท้าย ตัวนี้หมายถึงการติดตั้ง ISOFIX ครับ ถ้าติดตั้ง ISOFIX สมบูรณ์นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นสีเขียว รวมทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวนี้ด้วยก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เวลาส่องสว่างยามค่ำคืน เพราะเวลาหากเราต้องการไปติดตั้ง เป็นเวลากลางวันเนี่ยแหละ แต่ว่าอยู่ในโรงจอดรถและรถก็ข้างในรถก็จะค่อนข้างมืด โรงจอดรถก็ไม่ได้มีแสงสว่างมากเพียงพออาจทำให้เราติดตั้งได้ไม่สะดวกนะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับไฟนำทาง ให้เราติดตั้งคาร์ซีทได้สะดวกสบาย มากยิ่งขึ้นครับสำหรับ SmartTurn Classic นั้นราคาแตกต่างกับ SmartTurn Ultra มากพอสมควร เพราะตัดระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะออกไป ตรงจุดนี้ไม่ได้หมายถึงตัดระบบความปลอดภัยออกไปนะครับ ตัวนี้เป็นการตัดระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะออกไป จึงทำให้ราคาย่อมเยาลงทุกอย่างนะครับเลยเรื่องของความปลอดภัยยังคงเดิมอยู่ เพียงแต่ไม่ได้เป็นระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะเท่านั้นเอง แต่จะเป็นการแจ้งเตือนแบบอนาล็อกหรือเป็นแบบ manual นั่นเองนะครับ